สวัสดีครับ พบกับ Manga Society กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะนำเอาเรื่องไททันในกำแพงมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับ เรื่องของไททันในกำแพงนี้ได้มีการพูดถึงกันนานแล้วนะครับ ซึ่งครั้งแรกที่มีการพูดถึงก็คือประมาณเกือบ100 ปีก่อนที่ราชาไททันรุ่นที่ 145 ได้หลบหนีสงครามมาอยู่บนเกาะที่มีชื่อว่ายูโทเปีย จากนั้นเขาก็ได้สร้างกำแพงขึ้นมา 3 ชั้น เพื่อปกป้องอันตรายจากภายนอก โดยก่อนที่จะจากไป ราชาได้ทิ้งคำพูดสุดท้ายเอาไว้ว่า อย่าคิดยุ่งกับเรา มิเช่นนั้น ไททันหลายสิบล้านตัวที่หลับไหลอยู่ในกำแพง จะออกมาเหยียบทุกสิ่งทุกอย่างให้จมธรณี และนี่ก็คือต้นกำเนิดของไททันในกำแพงอย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับ แต่เรื่องเหล่านี้มันก็ผ่านมาเกือบ100 ปีแล้ว ปัจจุบันคนส่วนใหญ่ก็เชื่อว่ามันเป็นเพียงแค่คำขู่เท่านั้น ไททันในกำแพงที่พูดถึงก็คงจะไม่มีอยู่จริง จนในที่สุดใน manga ตอนที่ 33 หลังจากที่หน่วยสำรวจสามารถจับตัวแอนนี่ได้แล้ว มิคาสะก็ได้พบกับใบหน้าของไททันที่อยู่ในกำแพง ตรงบริเวณรอยแตกที่ไททันเพศหญิงได้ทำเอาไว้ เหตุการณ์ในครั้งนั้นจึงเป็นข้อพิสูจน์ว่ามีไททันอยู่ในกำแพงจริงๆ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ก็ได้มีน้องๆหลายๆคนถามกันเข้ามานะครับ ว่าแล้วทำไมไททันพวกนี้มันถึงไม่ยอมขยับ เหตุผลนั้นเป็นเพราะว่าไททันสามารถเคลื่อนไหวในที่ที่มีแสงสว่างเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่ได้เจอไททันตัวนี้ ทางทหารเขาก็ได้หาอะไรมาปิดเอาไว้ เพื่อไม่ให้มันขยับตัวนั่นเองครับ จากนั้นก็มีอีกข้อสงสัยหนึ่งที่ถามกันเข้ามา ว่าในตอนที่ไททันมหึมาบุกกำแพงทำไมถึงไม่มีไททันออกมา อันนี้ขอตอบเลยนะครับ ว่าส่วนที่ไททันมหึมาได้ทำลายไปนั้น มันเป็นส่วนของประตูเมือง ไม่ใช่ส่วนของกำแพงที่มีไททันอยู่ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงไม่มีไททันออกมานะครับ ต่อไปเราจะมาลองพิสูจน์ดูนะครับ ว่าในกำแพงจะมีไททันอยู่หลายสิบล้านตัว อย่างที่ราชาไททันบอกเอาไว้จริงหรือเปล่า โดยผมจะอ้างอิงความยาวของกำแพงตามที่เขาบอกเอาไว้ใน anime นะครับ ว่ารัศมีความห่างของกำแพงแต่ละชั้นเป็นเท่าไหร่ และนำไปหาเส้นรอบวง โดยใช้สูตร2 พาย r ก็จะได้ความยาวของกำแพงแต่ละชั้นออกมาตามรูปนี้เลย ต่อมาเราจะมาดูจากรูปนี้ซึ่งเป็นขั้นตอนการสร้างกำแพง จะเห็นว่าไททันแต่ละตัวยืนค่อนข้างจะชิดกันพอสมควรนะครับ ดังนั้นผมจะสมมุติว่าทุกระยะ 10 เมตร จะมีไททันอยู่ 1 ตัว จากนั้นเราก็จะเอาความยาวของกำแพงมาหารด้วย 10 เมตร ก็จะได้จำนวนของไททันทั้งหมดออกมา ซึ่งขั้นตอนการคำนวณตรงนี้ผมจะคิดแค่คร่าวๆนะครับ ก็คือไม่ได้คิดส่วนของกำแพงที่ยื่นออกมาด้วย และเมื่อคำนวณออกมาแล้ว เราก็จะได้จำนวนของไททันที่อยู่ในกำแพงแต่ละชั้น ตามนี้ ก็คือที่วอลมาเรียจะมีไททันอยู่ทั้งหมด 31,593 ตัว วอลโรเซ่มี 238,761 ตัว ส่วนวอชีน่ามีอยู่ทั้งหมด 157,080 ตัว เมื่อนำมารวมกันแล้วก็จะทราบว่าไททันทั้งหมดที่อยู่ในกำแพงทั้ง 3 ชั้น จะมีอยู่ประมาณ 697,434 ตัว ถือว่าไม่ได้มีจำนวนเป็น 10 ล้านตัวเหมือนกับที่ราชาไททันบอกเอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่ารวมเอาไททันในส่วนของกำแพงที่ยื่นออกมาด้วย ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะถึง 10 ล้านอยู่ดี ซึ่งก็ไม่แน่ว่าไททันที่เหลืออาจจะยังซุกซ่อนอยู่ที่อื่น นอกจากในกำแพงก็เป็นได้นะครับ ก่อนที่จะจบคลิปไปต้องขอบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลส่วนนี้เป็นข้อมูลที่ผมได้คำนวณออกมาเอง ไม่ได้มีระบุเอาไว้ในหนังสือ ก็ขอให้ดูกันเพื่อความสนุกละกันนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันในคลิปนี้ ถ้าหากว่าดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ